สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมสาลี่พ่วงรถไถนะครับ วันนี้วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน หกห้า วันนี้มาส่ง เอ่อ ลูกค้าอยู่บ้าน พ่ออันนี้อยู่บ้านอะไรนะครับ
บ้านชมสะอาด ชมสะอาด
บ้านชมสะอาด
ตำบลชมสะอาด อำเภอเมยวดี จังหวัดร้อยเอ็ด
อืม เอามาส่งลูกค้าอยู่ร้อยเอ็ดนะครับ สเปคคันนี้ก็คือความยาวอยู่ที่ สาม เมตร สูงเมตรหนึ่งนะครับ กว้าง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซน ราวด้านบนที่เห็นสีดำนั้นถอดได้นะครับ สามารถเปิดได้ทั้งสามด้านนะครับ อันนี้เป็นกระทะใหม่ป้ายแดง ยางเปอร์เซ็นต์ใช้ได้อีกนานนะครับ เป็นเพลากระบะนิสสัน บี เอ็ม กระทะขอบ สิบห้า กระทะใหม่นะครับ คัสซีจะเป็นรางน้ำหน้าสี่นะครับ คันนี้จะมาใส่รถไถยันม่านะครับ ห้าสิบเอ็ดแรง เป็นรุ่นดั้มมือนะครับ คันนี้เราจะมีบันได มีหมวก มีกล่องเครื่องมือแถมไว้ให้ลูกค้าทุกคันนะครับ ดูการซับคอรอยหักรอยต่อ ซับแบบนี้ให้ทุกจุด โอเค อ่ะ ไอ้เป็นยังไง ถูกใจไหมครับ
ถูกใจครับ ถูกใจ
<laughs> ตามที่สั่งอยู่เนาะ
ครับผม
<laughs> ตามที่รีวิวเลย
ครับ
สเปคตามที่รีวิวนะครับ ครับ โอเคครับ ครับ นี่ครับ จะเปิดได้แบบนี้ ราวบนสามารถถอดออกได้ เปิดได้ทั้งสามทางนะครับ ใช้งานง่าย อันนี้ใส่กับรถไถยันมาต้องทำคอให้มันต่ำลงมาอย่างนี้ครับ เพราะว่ายันมาเป็นรถที่คอต่ำสุดของรถไถ